โอเค แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง ZGFO-zero game for oof ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวรหัสไก่ตัน Blox Fruit เนาะ ก็รหัสนี้ ของเบื้องต้นหรือของดีฟีปกติก็คือจะมี God Human เนี่ยมี God Human มีโมจิที่ยังไม่ตื่น แล้วก็มีเคียวสามอย่างที่ผมเห็นที่ผมเข้ามาเห็นเนาะ เอาตัวคลิปนี้ผมอัดนานแล้วแต่ผมเพิ่งมาพากย์ทีหลัง อันนี้บอกไปก่อนนะ มันถึงอาจจะแบบภาพอาจจะไม่ตรงกับตามที่ผมพูด แล้วก็ขออภัยด้วย <laughs> โอเค รหัสนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมาก แต่ว่ามันก็โอเคกว่าไก่ตันที่ผมเคยเห็นมาเนาะ ที่มันแตกต่างจากที่ผมเคยเห็นมามีอะไรบ้าง มันมีฮาคิสังเกตปกติคือรหัสไก่ตันมันจะไม่มีฮาคิสังเกตไงล่ะ แต่นี่คือมี ถือว่าคือมีแล้วก็สามารถทำ V2 ได้ แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่ได้ไปซื้อเนาะจะสามารถซื้อได้เลย แต่ผมไม่ได้ซื้อเนาะเผื่อบางคนแบบยังไม่อยากซื้อตอนนี้หรือว่าแบบอยากฟาร์มตังที่หลังไงถ้าเกิดคนที่ได้ไปอ่ะ อาวุธดาบก็มีจะประมาณเนี้ย มีดาบพิกมัม ส่วนเรื่องของพวกของแต่งก็มีนิดๆหน่อยๆไม่เยอะไม่ค่อยเยอะมาก แล้วก็พวกวัตถุดิบก็มีประมาณนี้ อันนี้ผมอัดไปช่วงก่อนวาเลนไทน์อัปเดตวาเลนไทน์แล้วก็นี่ของผลปีศาจผลก็โอเค ไม่ได้แย่มากถือว่าอยู่ในระดับปานกลาง ถือว่าใช้ได้เลย โอเค พวกรีวิวของในตัวก็มีจะประมาณนี้เนาะ โอเคเรื่องของกิจกรรมแจกรหัสนี้ถ้าเกิดจะเอาคร่าวๆคือ ถ้าเกิดผมอธิบายตอนนี้อาจจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ โอเค คือเดี๋ยวผมจะทิ้งเรียกว่าไง เรียกว่าไงกติกาการได้รหัสเนี้ยจะอยู่ใต้ล่างคอมเมนต์ กรุณาดูคลิปนี้ให้จบเลย <laughs> ถ้าไม่ถึงตอนนี้ก็โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละ เรื่องของการประกาศกิจกรรมอะไร เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอ้ยทิ้งลิงก์อะไรวะ ทิ้งกติกาจะอยู่ใต้คลิปเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ คลิปนี้คงไม่ได้ตัดต่ออะไรเยอะหรอกแต่สำหรับคลิปนี้เจอกัน
夜の街迷いしけカレーの乱歩どこから来たのよみすぼらしいね。ねえうちにおいで温めてあげるよ。